สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอ่อบ่ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดตากันหลายมื้อเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดเอ่อคลิปหลายมื้อเนาะเนื่องจากบ่ค่อยสำบายพี่น้องก็ ไปตรวจเอ่อโควิดหลายรอบก็บ่เป็นเนาะจ้ะทั้งอาทิตย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วแต่แต่ว่าไปตรวจแล้วบ่มีหยังไปหาหมอสองรอบหมอเขาก็บอกว่า น่าจะเป็นเอ่อโรคอินฟลูเอนซาก็คือไข้หวัดใหญ่เนาะพี่น้องซึ่ง ไข้หวัดใหญ่นี่ก็ค่อนข้างเอ่อรุนแรงบ่แพ้กันกับโควิดเนาะจ้ะสำหรับคนที่ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ ยายแหววเคยเอ่อเคยเป็นรอบหนึ่งตอนมาเดนมาร์กใหม่ๆเป็นอยู่สองอาทิตย์จากแบบคลานลงจากเตียงคือว่าไข้สูงแบบ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแบบคือบ่มีแรงอะพี่น้อง นะช่วงนั้นอยู่คนเดียวคลานลงจากเตียงคือบ่มีมีเรี่ยวมีแรงอะนะก็คือหนักหนักพอสมควร บัดนี้เอ่อ ครั้งนี้เป็นปกติจะฉีดยาอยู่เดนมาร์กมันจะมี ยาฉีดเนาะจ้ะทุกปีป้องกันโรคอินฟลูเอนซาหรือว่าไข้หวัดใหญ่เนาะปกติก็ก็ก็ฉีดเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดงานอยู่อยู่ในอยู่ในอำเภอเขาจะฉีดให้ฟรีเนาะเผอิญว่าปีนี้บ่ได้ฉีดเพราะคิดว่าเจ้าของปีที่แล้วก็บ่เป็นหยังก็เลยบ่ฉีดชะล่าใจเนาะ ก็เลยเอ่อ หมอเขาก็เลยคิดว่าน่าจะแม่นอ่าไข้หวัดใหญ่เนาะจ้ะเพราะว่าตรวจเลือดแล้วมันจะมีเชื้อสักอย่างอยู่แต่เขาก็ บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาเลยก็คือตีไปว่าน่าจะเป็น เอ่อไข้หวัดใหญ่เนาะก็จะบ่มีอาการบ่ได้เป็นหวัดบ่ได้ไอบ่ได้หยังเลยพี่น้องก็คือแค่ว่าเอ่อมีไข้สูงแล้วก็หนาวสั่นแล้วก็ เอ่อเป็นไข้คือปวดหัวแบบขึ้นหัวหนักหัวแบบปวดหัวอย่างแรงรุนแรงเนาะ แต่บัดทีนี้ ตรวจแล้วบ่มีหยังก็บ่มีโควิดแต่ของลูกชายเอ่อไปโรงเรียนเอ่อเขาจะตรวจอยู่แล้วทุกวันจันทร์นะโรงเรียนจะตรวจอยู่แล้วทุกวันจันทร์อยู่เดนมาร์กสิบอกก่อนว่าการตรวจหาเชื้อโควิดก็คือตรวจฟรีเนาะจ้ะก็คือตรวจฟรีก็คือบ่ได้มีค่าใช้จ่ายอิหยังเนาะเป็นของรัฐบาลเขาจัดให้เราจะไปตรวจทุกมื้อได้เนาะหรือว่าไปตรวจ บ่อยเท่าที่เราจะตรวจเนาะก็คือฟรี แล้วถ้าสถานที่ทำงาน บางสถานที่ทำงานของราชการหรือว่าของโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีตรวจอย่างเอ่ออย่างน้อยก็ต้องอาทิตย์ละเทื่ออย่างโรงเรียนนี่ของลูกนี่อาทิตย์ละเทื่อเนาะพี่น้องแล้วก็อยู่หม้องเฮ็ดงานของยายแหววนี่ก็อาทิตย์ละสองเทื่อเนาะจ้ะต้องตรวจเนาะเพราะเราเฮ็ดงานกับผู้เฒ่านำเนาะ บัดทีนี้ลูกชายโรงเรียนวันจันทร์มีคนติดเนาะอยู่ห้องลูกชายเขาก็เลยส่งข้อความมาว่าให้ไปตรวจคอเอ่อ วันศุกร์ก็เลยไปตรวจวันศุกร์มื้อวานก็เลยไปตรวจเราก็เลยผลเป็นบวก ผลลูกชายเป็นบวกมื้อนี้ก็เลยเอ่อยายแววกับแฟนก็เลย นัดเวลาไปตรวจคอก็ผลก็ออกมื้ออื่นเนาะพี่น้องจั่งสิรู้ว่าติดหรือบ่ติดแต่ว่าสถานการณ์เอ่อโควิดอยู่เดนมาร์กตอนนี้ก็คือคนติดเชื้อมื้อละเกือบ สองหมื่น เนาะพี่น้องตอนตอนนั้นติดประมาณ สามหมื่น เนาะจ้ะที่ตอนนั้นติด สามหมื่น กว่าเขาถึงให้แบบว่าให้ปิด ร้านอาหารเร็วขึ้นแล้วก็ให้ใส่แมสเวลาไปข้างนอกแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็มันลดลงเหลือหมื่นกว่าเขาก็เลยแบบเหมือนเปิดอีกรอบนึงคือบ่ต้อง เอ่อบ่จำเป็นต้องใส่เอ่อใส่แมสก็ได้เนาะ แต่ว่าเป็นบางสถานที่ที่เขาก็ยังอยากให้ใส่แมสเข้าไปอยู่เอ่อแต่ว่าไผสิใส่บ่ใส่ก็คือแบบฟรีวิลก็คือเป็นเป็นเป็นแล้วแต่แล้วแต่เราอยากใส่บ่ใส่เนาะเพราะเขาบ่ได้บังคับเป็นกฎใหม่เพราะว่าถึงเขาจะคนติดเยอะแต่ว่าอยู่เดนมาร์กส่วนใหญ่ เอ่อเขาได้วัคซีนเข็มสามกันหมดแล้วเนาะพี่น้องเข็มสามทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่เด็กน้อยตอนนี้จะจะได้แค่สองเข็มเนาะแต่ผู้ใหญ่นี่สามเข็มหมดแล้วก็เลยแบบว่า ถึงจะเป็นโควิดมันก็ บ่ได้รุนแรงบ่ได้รุนแรงเหมือนกับตอนที่ว่าบ่ทันได้ได้วัคซีนเนาะก็คือบ่มีคนตายว่าง่ายๆอะเนาะ ก็คือถ้าเราเป็นโควิดช่วงนี้ก็คือแบบว่าเหมือนไข้หวัดธรรมดานะพี่น้องก็เลยเขาก็เลยคิดว่าเออมันเป็นเหมือนเหมือนมันชินไปแล้วเนาะเหมือนกับเป็นโรคทั่วๆไปที่ เหมือนเป็นไข้หวัดทั่วๆไปแล้วนะเหมือนกับเผลอๆอ่าไข้หวัดใหญ่นี่อาจจะรุนแรงกว่าอีกซะด้วยซ้ำไปถ้าเราบ่ฉีดยาไว้อะนะ ก็เลยแบบว่า เขาบ่ บ่บ่บ่ถึงขั้นว่าต้องต้องให้กักตัวแบบ มากมายนะก็คือว่าสี่มื้อถ้าอยู่เดนมาร์กถ้าถ้าหลังจากเขาติดไปสี่มื้อถ้าเราบ่มีอาการแล้วนะเขาก็ให้กลับไปเฮ็ดงานได้เนาะจ้ะบ่ต้องแบบว่าอยู่เป็นหลายๆมื้อคือสมัยแต่ก่อนเนาะแล้วก็ลูกชายติดอาการก็ เอ่อ ก็คือมื้อนี้ที่รู้ผลก็คือบ่มีอาการอิหยังเนาะจ้ะก็คือแบบว่านางก็ได้เอ่อวัคซีนมาสองเข็ม ก็คือมีเฉพาะวันพฤหัสที่เพิ่นย่างมาบอกว่าเพิ่นรู้สึกแบบปวดหัวนิดนึงเหมือนจะเป็นไข้แต่ก็บ่ได้มีอาการอิหยังมากมายก็เลยให้กินยาพาราไปเม็ดนึงก็บ่มีหยังก็มื้อนี้ก็อยู่บ้านเบิดมื้อก็บ่มีหยังบ่มีอาการบ่มีหยังเนาะ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าได้ได้วัคซีนไปนำแน่เนาะเพราะว่าบางคนมันก็อยู่นำร่างกายของบุคคลนำเนาะเพราะว่า บางคนได้สองเข็มไปแล้วก็อาการรุนแรงก็มีอยู่แต่ก็ก็บ่มีคนตายเนาะ ก็เลย นั่นแหละก็เลยมาให้เอ่อเพื่อเป็นความรู้นิดนึงเนาะพี่น้องก็คือวัคซีนมันก็ช่วยได้อยู่เนาะ กับบัดนี้ก็ไปคิดจะกินบักส้ม <laughs> ก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปกันหลายเนาะก็คิดฮอด เอ่อแฟนๆอยู่ไปซื้อ เห็นนั่นเมียฝรั่งเดนมาร์กเพิ่นไป เอ่อ ไปซื้อมากินมื้อนั้นอยากกินได้มาสี่หน่วยมื้อนี้พี่น้อง ยังก็หมากกระทกโลกบ่ คืออยากกินบักส้ม ก็เลยสิเอามาปาดลองเบิ่ง เป็นใด เป็นบ่ได้ไปเฮ็ดงานทั้งอาทิตย์เป็นไข้หวัดใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้เขาเจ้าเป็นโควิดสี่มื้อเขาเจ้าก็เซาแล้ว สิมากินหมากกระทกโลกก็อุ้ยมื้อนี้นี่ แต่แซ่บ ฮะ
Hvad snakker du med?
Jeg snakker med min videoklip. Vil du være med?
Nå, nej tak.
<laughs> เพิ่นว่าเจ้าคุยกับผู้ใดเพิ่นข้อยเฮ็ดคลิปข้อยแล้ว มากระทกลกพี่น้อง ตอนนี้ก็มื้อนี้รู้สึกว่าดีขึ้นจักหน่อยวังอันมื้อวานกับมื้อก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยปวดหัวว่ามันสิตาย ไปตรวจอันอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ ไปตรวจอันเป็นไข้บอกว่าข้อยเป็นมาแต่วันอาทิตย์ข้อยไปตรวจอันโควิดมาแล้วข้อยบ่มีโควิดว่าซั่นมันก็อันข้อยตรวจเลือดเจ้ามันมีเชื้ออยู่แต่ข้อยบ่รู้ว่ามันเป็นเชื้ออิหยังว่าซั่นอันก็ซั่นเจ้าอั่นไปรอตรวจโควิดตรวจคออีกรอบหนึ่งก่อนคันบ่มีโควิดคันอาการเจ้าบ่ดีขึ้นเจ้าค่อยมาใหม่เด้อว่าซั่นบัดนี้ก็เลยไปตรวจโควิดพอผลออกมื้อต่อมาไปหาหมออีกรอบหนึ่งข้อยปวดหัวแรงข้อยบ่ไหวแล้วซั่นดอกข้อยไข้ข้อยก็ขึ้นสูงสาม สามจิบสามสิบแปดจุดเจ็ดเนาะตอนนั้นวัดวัดอุณหภูมิ ไปหาอีกเขาก็เจาะเลือดเขาบอกเออมันก็มีเชื้อในเลือดนั่นแหละแต่เขาก็บ่รู้อิหยังคิดว่าน่าจะเป็นอ่าไข้หวัดใหญ่อินฟลูเอนเซอร์แต่ก็บ่เป็นหวัดก็บ่มีไอ ตรวจคอตรวจหูตรวจฟังอันอิหยังก็ปอดก็บ่มีหยังทั้งสิ้น เขาก็คิดว่าแค่ว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละว่าซั่นก็เลยโอ๊ยยาหยังก็บ่ให้กินก็เลยกลับมาโดยสภาพที่ว่าปวดหัวคือเก่าก็คือมากินยาพาราแล้วก็พอดีว่ามีพี่คนไทยเพิ่นให้ไอ้ยาลูกกลอนเป็นฟ้าทะลายโจรมาเนาะก็กินควบคู่กันเลยพี่น้องก็มื้อนี้ก็ทรงสิไคๆแหน่ว่างหั้นเป็นอยู่ประมาณ สามสี่ มื้อที่หนักๆพี่น้องคือแบบปวดหัวแบบเหมือนหัวจะระเบิดแล้วไข้ขึ้นสูงเนาะหนาวสั่นมื้อนี้ไคแหน่ได้มาเฮ็ดคลิป <laughs> สู่พี่สู่น้องฟังเนาะอืมบ่รู้ว่าบ้านเราก็เป็นจั่งใดแหน่เนาะแต่ว่าได้วัคซีนแล้วก็สิไคแหน่เพราะว่าเห็นบ้านเราเบิ่งข่าวบ้านเราเวลาเด็กน้อยติดพี่น้อง ถ้าลูกติดที่ว่าอ่าหนูขอโทษนะที่หนูติดโควิดนะเห็นแล้วสะเทือนใจเนาะเพราะว่าเอ่อเห็นแล้วสะเทือนใจเพราะว่ากินไปนำเว้าไปนำเพราะว่าลูกติด แล้วทางบ้านเราก็ต้องเอาลูกไปกักตัวไปรักษาต่างหากซึ่งบางเที่ยเห็นในคลิปแล้วเด็กน้อยบางเที่ยหกขวบจั่งซี้เนาะห้าหกขวบก็คือเป็นเป็นตาน่าเหลือโตนเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็คือดูแลกันเองตามอาการเนาะคือแบบว่ามันก็บ่ได้แบบเหมือนกับว่ามันบ่รุนแรงคือคือแต่ก่อนเพราะว่ามันมีวัคซีนแล้วเนาะเราก็ดูแลกันตามอาการก็คือลูกชายติดก็ให้อยู่ในห้องซะส่วนใหญ่แล้วก็ให้ออกมาเฉพาะเวลาตอนกินข้าวแล้วก็เวลาไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเนาะก็มีผ้าขนหนูส่วนตัวให้แล้วก็มีไอ้แอลกอฮอล์ให้เช็ดก่อนออกจากห้องอิหยังประมาณนี้เนาะก็ดูแลกันเองแต่ว่าก็ดีดีดีกว่าเมืองไทยตอนเห็นเห็นลูกเขาเจ้าเอาลูกไปที่ทางรถเพิ่นมารับออกไปเนาะเห็นแล้วก็ใจสิสลายนำเพราะว่าคิดพ้อนะถ้าเป็นเจ้าของกับลูกก็คือสิก็สิประมาณเนาะแต่เหลือโตนชาตินะ แต่อยู่นี่บ่มีเนาะ บ่นี่อยู่นี่บ่ได้บ่ได้แยกกัน ก็คืออยู่นำกันพี่น้อง ก็คือรักษาไปตามอาการ ถ้า นอกจากว่า เรามีอาการแบบว่า หายใจบ่ออก เอ่อ ถ้าหายใจบ่ออกประมาณแบบว่าคือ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 รุนแรงอะนะเราก็สามารถที่จะ โทรตาม ambulance มามามารับอันนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเรามีไข้มีหยังธรรมดาก็คือ เขาสิแนะนำให้กินยาพาราแล้วก็กินน้ำร้อนเยอะๆ กินน้ำดื่มน้ำหลายๆพักผ่อนให้เพียงพอแค่นั้นเองเนาะ ก็เหมือนกับมันเป็นโรคที่ใกล้ตัวเราแล้วนะพี่น้อง ถ้าเรารู้วิธีรู้ไว้นิดนึงก็ดีเนาะ แต่ว่า เราบ่รู้ว่ามันสิมาหาเรามื้อใดเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่ในโลกนี้ อืม จั่งใดก็ สิกินหมากอันนี้ต่อแซ่บอยู่พี่น้อง อยากกินมาหลายมื้อแล้วเห็นห่าลางคนกินอ่างหนานะเมียฝรั่งเดนมาร์กกินอ่างหนายายเอ ก็เลยจัดมื้อนี้ ไคแหน่ได้ออกไปไสได้บางหั้นสองสามมื้อป่วย ได้ออกไปก็เลยจัดซะเลยจั่งใดก็ ฝากซุผู้ซุคนเนาะจ้ะฝากดูแลสุขภาพกันเนาะก็มีมีเคล็ดลับดีๆเพื่อไปบอกช่วยกันเนาะไปว่าเออวิธีรักษาวิธีนี้ทุกมื้อนี้มันก็บ่ได้เป็นตาย้านส่ำส่ำส่ำตอนแรกๆแล้วเพราะว่ามันเป็นโรคบ่แม่นโรคใหม่แล้วเนาะจั่งใดก็ฝากดูแลสุขภาพซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องขอให้รอดปลอดภัยซุผู้ซุคนเนาะจ้าจั่งใดก็ ฝากช่องนำแหน่เด้อจ้าฝากช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า